เคค่ะ วันนี้เราจะมาลองขับ Grab นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ไม่เคยทำมาก่อนเลย อันนี้เราก็จะมาที่แอป grabdriver นะคะ มันก็จะมี เหมือนข้อมูลแจ้งเตือนขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค อันนี้ก็จะ skip ไปก่อน โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างให้เรากดเปิดรับงาน ตอนนี้ก็ยังเป็น ออฟไลน์อยู่นะคะ ก็จะมีเปิด Service Type นะคะ เรามาดูกัน อันนี้ก็ จะเลือกเป็น Grab Car for Ladies แล้วก็ Car 2 Hours Outside City แล้วก็จะเป็น แบบ อันนี้จะเลือกเปิดแค่บางโหมดเนาะ <laughs> โอเค อันนี้มันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาให้ซื้อประกันนะคะ เป็นรายวันเนาะ แต่ว่าเราต้องไปเติมเงินก่อนนะ อันนี้ไปเติมเงินไว้แล้ว เราต้องเติมเงินเข้าไปก่อน เราถึงจะรับงานได้ มันก็จะมีปุ่มให้เลือก
ค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องเติมเงินเข้า Grab Wallet กันก่อน อันนี้จะเติมผ่านธนาคารกรุงศรีนะคะ แต่ว่ามันจะมีเวลาในการ เติมก็ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ กว่าเงินจะเข้ากระเป๋านะคะ โอเค พอเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราจะเปิด กดปุ่ม Go Online นะคะ มันก็จะขึ้นตัว ปุ่มสีเขียวนะคะขึ้นมา แล้วก็มีขึ้นว่า Searching for Booking นะคะ ถ้าสมมติว่ามีงานนะคะ มันจะเด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากดรับงาน มันจะมีเวลากำหนดประมาณภายใน 10 วินาทีอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องรีบกดรับงานค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะยังขึ้นว่าเป็นแบบ ยังแมทช์งานไม่ได้ จะมีปุ่มรับงานออโต้ด้วยนะคะ ทำครั้งแรกนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่าย300 บาทเขาจะหักนะคะ เลิกก็จะขึ้นว่าติดลบแบบนี้เลย ดังนั้นเราก็จะต้องทำงานใช้หนี้เราก่อนนะคะ 300 บาทเนาะ
โอเคค่ะ ก็ <laughs> สนุกดีนะคะ วันนี้ได้รับงานนะคะ พอดีออกไปยิมไปออกกำลังกาย ทีนี้ขากลับ มันก็เป็นทางผ่านเนาะ เราก็เลยลองเปิดระบบรับงานดู ปรากฏว่า ก็มี2งานนะคะ มีลูกค้า นะคะ เรียกใช้บริการ2จ็อบวันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้นะคะ เป็นรายได้ที่ได้รับ งานแรก 60 บาท งานที่2 100 บาท ถ้าจำไม่ผิด นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด โอเค มันก็จะมีการแจ้งเตือนให้ซื้อประกันรายวันมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้เรา ยังติดลบอยู่นะคะ เพราะว่ามีค่าสมัครอะ มีค่าสมัคร 300 บาท เราก็เลยติดลบไป 138 บาท ใช่ เขาก็หักค่าใช้จ่าย ส่วนนี้เข้าไปแล้วก็สนุกดีค่ะ <laughs> สนุกดีนะคะ วันนี้ขับรถ Grab Car วันแรกของเรา โอเค เดี๋ยวจะมารีวิว